สวัสดีครับเพื่อนๆ พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน มื้ออื่นก็จะเป็นมื้อรวยกันแล้วเนาะ <laughs> มื้ออื่นก็จะเป็นวันมื้อรวยอีกแล้ว ผู้ใดฝันดอกฝันดีแน่บ่ ผมเสี่ยงมาสองมื้อละ ฝันก็ยังว่าเขาลักกินนั่นปลาดุกผมแม่ ลักกินแต่นั่นเคิ่งโตมาทั้งหัวแม่ ปลาดุกสองโต ลักกินปลาดุกผม ผมก็ว่า เอ้า ห่าผู้ใดซั่นดอก มันคือเอาเปรียบกูแท้ซั่นดอกว่า หักเอาตั้งแต่ปลาดุกตั้งแต่ไอ้ฝั่งทางหัวเห็นไหม เคิ่งโต เคิ่งโตทั้งหัวไป เอาแต่หางไว้ให้ผม <laughs> สงสัยถืกสลากสองโตก็ยังว่า สลากกินแบ่งรัฐบาลที่ผมให้ไว้สี่โตนั่นแหละ แต่ผมมันมัก 06 กับ 49 เพื่อนๆ ผู้ใดมักตัวใดก็ลองพิจารณาเบิ่งเด้อ ที่ผมให้ไปนั่นล่ะ มั่นใจว่ามาแท้งวดนี้ ผมว่าผมถืกสองตัว เลขท้ายสองตัว จักจะเป็นหยัง เพราะว่ามันหางปลาดุกสองหางแหม ปลาก็แปดเนาะ หางก็ห้าหรือหกสอง 852 862 บ่ <laughs> ลองตีเบิ่ง ลองตีเบิ่ง เขาลักกินหัวมัน หัวห้าหรือหัวหก เอาหางไว้ให้แหม หางเนี่ย หางเนี่ยมันหางห้าหรือหางหกอะ ก็เอามันทั้งสองตัวนั่นแหละ 825 หรือ 826 นี่บ่ เท่านั้นตัวเนาะ ศูนย์ หรือ 80 806 บ่ เพราะว่าผมศูนย์นะ ผมก็เลยว่าไอ้เลขชุดผมอะมันมี 06 เนาะ ผมมักตัวนี้ละหลาย เพื่อนๆ ก็ลองตีเบิ่งให้ได้อีหยังมาคือกันบ่ ฝันไปทั่วทีปทั่วแดนยังไงวะ หรือมันเลขตัวเก่าที่ผมตั้งแต่งวดก่อนพุ้นบ่ ที่ผมว่า 85 หรือว่า 85 ที่ว่าฝันว่ารถหายไหม มันข้ามมางวดหนึ่งสองงวด นี่งวดที่สาม ผมว่าสิติด 85 ไว้นำจัก เบิดละ ย่างหามื้อเช้าก็บ่มีลอตเตอรี่ ไปย่างหาแนวใดอะบุนี่ ผมมัก06 06กับ49กับทะเบียนรถผมน่ะมันบ่ทันออก ที่ว่ามันหายนะ85นะ ลองเบิ่งนะครับเนาะ มาบอกความฝันให้ฟังซื่อๆบ่มีหยังดอกคือฮอดสุผู้สุคนคือเก่าล่ะครับ นำกลับไปก็ซ่าแน่อย่างน้อยเด้องานหลายพี่น้องเอ้ย <coughs> เฮ็ดไปเรื่อยๆจังซี่ล่ะบ่ได้ฟอกได้ฟ้าวอิหยังดอก อาศัยหมู่อาศัยพวกไป รอๆแลๆไปคือจังอั่นปลาเข็งข้างคันนานั่นล่ะเนาะ <laughs> ผู้ใดผ่านไปแล้วก็ขอให้เฮงๆมันๆเนาะ ขอให้ยอดวิวยอดซับไหลมาเทมาเนาะ ขอบคุณหลายๆเด้อครับเด้อ กาเลข สูตรของผมงวดนี้ก็ เดี๋ยวผมจะลงให้ต่อจากนี้เนาะ พิจารณาเบิ่งเอาแต่ว่าผมมัก06ตัวเสริมมากที่แม่น85ที่ฝันว่ารถหายเนาะครับเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับ
你的眼角流着我的泪，我却坚守的承诺不肯后退。